อันนี้เอิ้นว่าหยัง
ฮะ
สิเฮ็ดหยัง
ทำกระถางเอง
ทำกระถางเอง
สั่งซื้อบ่ได้ดังใจเฮ็ดเอง
ทำกระถางเองว่าซั่น สั่งซื้อไม่ได้ดังใจ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า วันนี้ก็จะมาทำกระถางนะคะ กระถางปลูกต้นไม้ค่ะ ปลูกเอง ผลิตเอง สั่งซื้อบ่ได้มาตรฐานเลยว่าซั่น สั่งซื้อเลย เจ้าสั่งเท่าไหร่ก่อน
สั่ง 10 นิ้วได้มา 4 นิ้ว 5 นิ้ว
เออ 10 นิ้วได้มา 4 นิ้ว สั่งของในแบบนั้นแหละ ดีแล้วไหมคะ บ่ส่งกล่องเปล่ามาให้เจ้า ลองบอกว่ามีส่งกล่องเปล่ามาให้ บ่ได้มาตรฐานคือเฮาสั่ง บ่ได้คือใจเฮานะ
สั่งบ่แม่นสั่งเทื่อสองเทื่อเด้ สี่เทื่อห้าเทื่อ
สั่งนะ บ่ได้ยินบ่ อันได้ยินว่าอัน 10 น่ะเป็น 4 เห็นบ่ ไม่ไหวแล้ว
โอ้ย เขียนสั่งในลาซาด้า
ขนาดบ่เห็นโต สั่งของก็บ่ได้คือว่าติ วันนี้มาผลิตเอา บัดนี้ผลิตเอง เทเอง ประกอบเอง อันนี้แห่งของทนตัวบ่แม่นบ่ ฮะ เอาสิทนกว่าของอัน
แล้วเฮาก็อัน กระถาง มันแข็งแรงเฮาก็ทาสีเอาก็ได้ กันอย่างงาม
ทาสีเอาติ ขั้นตอนแรก
มันแห้งมันหยังมันได้ที่แล้วค่ะ ทาสี
จะตากไว้จักมื้อนะ
หาเฮ็ดเมื่อวาน
เดี๋ยว คือจังได๋คือเฮ็ด
เห็นในคลิปในหยังนะ
โอ้ เบิ่งในคลิป เบิ่งในคลิปว่าเอาเสื้อเก่า เสื้อผ้าเก่า เก่า เสื้อผ้าที่เหลือใช้ เอามาทำกระถางปลูกดอกไม้ ดอกไม้พอมีหลายพันธุ์นะคุณนะ มีแต่อัน รวยล้นฟ้า รวยรายวัน รวยไม่เลิก มันยังอีก มันยังอีกวะนี่
มีแต่แน่
เศรษฐีเรือนนอก เศรษฐีเรือนใน
เศรษฐีก้านทอง
เศรษฐีก้านทอง
แต่ผัวมาปลูกทุกข์ขนาด
<laughs> มีแต่เศรษฐีที่ดอกไม้ค่ะติ
ซื้อพันธุ์ไม้มีแต่เงินมีแต่ทอง
มีแต่เงินแต่ทองเลยติ
คนปลูกนี่ทุกข์ขนาด
มันออกดอกอะเด้ มันสิออกดอก มันออกดอกมันก็เงินก็มาแหละ ออกดอก ถ้ามันเริ่มออกดอก ฮองเงินฮองทองก็มีติ ทั้งฮองเงินทั้งฮองทองมีเบิด ถ้ามันออกดอกแล้วก็จะรวย รวยไม่เลิกนะ ถ้าออกดอกนี่ มันจะรวย มันจะมีเงินตลอด ถ้าเขารวยไม่เลิกฮะ ออกดอก ปลูก พยายามปลูกให้มันออกดอก ให้มันมีดอก รวยไม่เลิก ผสมปูน ใส่ทราย นี่ ผลิตแล้วนะคะ ผลิตกระถางดอกไม้ ผลิต
อันนี้ก็ผลิตแล้ว
กระถางดอกไม้จากเสื้อค่ะ
อันนี้ก็
ผลิตเองบ่อันนั้นก็นี่
เฮ็ดเอง
ไม่หยังแหละนะ
เอาซ้ำมันนะ
เอา3เอ็ด เอาผลิตเองอันนี้ก็ดีว่าซั่น
นี่ซ้ำหน่อยนี่นะ
สามหน่วยนี่
เออ
เด้ แล้วก็ผลิตเองค่ะ
เออ แล้วก็เอานี่ใส่แหละ เทปูนใส่ก็เอาอันนี้
เด้
ดันลงอ่ะ
บ่ โอ้ โอ้ นะเบิ่งในคลิปได้นี่ซั่นเบิ่งในคลิปว่าซั่น กินตำมะฮุ่งเผ็ดเดี๋ยวคืออันนั้นบัดนี้ สมองโล่งเลยกินตำมะฮุ่งเผ็ดเผ็ดเผ็ด
กินเผ็ดๆครับกินเผ็ด
แต่ก่อนข้อยบ่ได้กินเผ็ดเดะเจ้านี่แหละพากินเผ็ด
ๆอายา
แต่ก่อนกินจืด ตัดหูครึ่งกลาง
ตัดหูมากลาง กระถางใหญ่
ตัดหูครึ่งกลางให้เป็นหูคืออันนั้นบ่
ถ้ากระถางใหญ่เฮาก็ใส่อัน
คือ ฮะ ฮะ
ใหญ่อยากได้กระถางน้อยเฮาก็ใส่อันนี้กระถางใหญ่
ตัดหูครึ่งกลางคือกระถางค่ะบ่เอาเวลาออกมาก็เป็นหูคือกระถางนะ
เสื้อ อันนี้เสื้อตัวนี้ก็คือว่ากระถางตัวนี้
เด้
ต้องให้เขาเบิ่งอันนี้นะ
เสือจอปองติจักเอ้ยให้มันเป็นปองคือตัวนั้นนะ โอ้ เอ็ดได้จังมือแล้วก็
เฮ็ดเมื่อวานนี้
บ้านนะ กระถางเสื้อ บ่แม่นกระถางอัน <laughs> อันนั้นที่กระถางเสื้อ กระถางพลาสติกอันนี้กระถางปูน เสื้อเหลือใช้ เสื้อผ้าที่เก่าที่เหลือใช้บ่ได้ใช้เอามาเฮ็ด กระถางปลูกต้นไม้ เอามาเข้าเนื้อเลยบ่ เข้าเนื้อเข้าหนัง คือเขาจะเอาเสื้อไปย้อมขี้ดินขี้โคลนอะไรเนาะ ย้อมขี้โคลนแดงนะ เสื้อออกมาแดงเด้ เอาเสื้อไปย้อมขี้โคลนแดง ขี้ดินแดงโนนดินแดงเดี๋ยวเอาเสื้อไปย้อมขี้ตมแดงขี้ดิน ดินแดง คั้นคั้นคั้น เอาปูนลง อันนี้มันก็เป็นอันซีเมนต์เข้าทางในติ มันก็แข็งแล้วนะคะ มันแห้งติ แข็งคือกระถางเลย โอ้ ตัวนี้มันหนาเนาะ กะละมังหนาบ่หรือว่าจั่งใด
ฮะ
มันหนา มันหนา ในกะละมัง เอ็ดแบบหนาบ่
เด้อบล็อกมัน
เอ็ดแบบหนา เอ็ดบล็อกแบบนี้ติ บล็อกตัวนี้ ได้ออกมาแบบนี้ เอาถุงสวม สวมโอ่ง เอาไว้ถ้าตากแดดโอ่งตัวนี้
แบบเอา บ่ให้มันติดหั้นนะ
บ่ให้มันติดโอ่ง
เวลาเราแกะออกมันจะได้ง่าย
อันนี้เอาออกแล้ว เป็นแล้วอันนี้ เสื่อตัวใหญ่อยู่บ่ตัวนี้ เสื่อตัวใหญ่อยู่บ่ เครื่องเดียวมันบ่
เออ เครื่องมันแผ่นหน้าแผ่น
เครื่องมันแผ่นหน้าแผ่นหลังเสื่อ ก็เป็นแล้วกระถาง
อันนี้ก็เสื่อตัวนึงอะ
อันนี้ก็เสื่อตัวหนึ่ง โอ้ เสื่อตัวใหญ่อันนี้ อันนี้เสื่อตัวใหญ่อันนี้ เป็นแล้ว ตากแดดให้มันแข็งบ่ มันสิแข็งแม่นบ่ กระถางเสื้อ เสื้อผ้าที่ใช้แล้วเอามาเอ็ดกระถางปลูกต้นไม้ ไป นี่บ่ นี่บ่
อันนี้ตะกร้าถังขยะ
ถังขยะ ตะกร้าถังขยะ เอาถุงสวม
จั่งบ่ติด
จั่งบ่ติดติ เอ้ย เดี๋ยวมันจั่งตั้งแต่ตัวนี้
ฮะ
เอามาจากตั้งตัวนี้ มันจากตั้งตัวนี้ไป เอ็ดไปได้ ตัวกระถางนี่ โอ้ ตัวกระถางเสื่อนี่ เอาหยังใส่
สิเอาหยัง แต่เอาปูนมันแห้ง มันก็แข็ง มันก็ตั้ง
แข็งเองเลยบ่
เออ
เฮาปะ เฮาจับให้มันแข็งเลยบ่
เออ จักหน่อยมันก็
5 นาที
บ่แหละ ก็โดนเติบนะ
โอ้ ปกลงแบบนี้
ปกลงแบบนี้ก็ได้เลยนะ
โอ้ย แล้วจะอันง่ายขึ้น อันนั้นหันเคลื่อน ปกลงแบบนี้
เออ มันแห้งแล้วเราก็อันถอดออก
มันแห้งแล้วเราถอดออกแล้วเราจะไปตั้งหั้น
แม่น
โอ้ ติ จะส่งไหนก็เอ็ดเลยแม่นบ่ เอ็ดส่งรีดใดก็ส่งเลยติ
มันก็จะเป็นจีบคืออันนั้น
เป็นจีบ นะ จีบคือตัวนั้น
เพราะว่ามันแห้งแล้วเราก็เอาอันแปรงมาทาให้มัน
เรียบ
ใหญ่ มันงามตกแต่ง
โอ้ เอาแปรงมาทาให้มันเอา โอ้ อันนี้ซะ โอ้ ผู้ประกอบการ เสื้อผ้าขาด เสื้อผ้าอันเก่ามีประโยชน์แล้วบาดนี้ สามารถเฮ็ดกันเด้ กระสอบหนึ่งได้ สิได้จักอันเนาะ ปุ๋ยฮะ
ได้หลาย
กระสอบอันซีเมนต์ฮะ
กระสอบละ 100
ซีเมนต์นะ ได้หลายแม่นบ่
100
คุ้มกว่าหัวอัน 200 จะซื้อซ้ำ จะซื้อ 200 ได้จักอันฮะ
โอ้ 200 ซ้ำมันกรอบมือนี่
ซ้ำกรอบมือนี่ กระถางนะ
ได้ 10 อัน
ได้ 10 อัน ผู้อันนี้กระสอบหนึ่ง 100 ได้จักอันบัดนี้
สีขาวๆ นะ
แม่นไว้บ่นะ
แม่นเบิดอะ เขาสั่งมานะ
ว่า
บ่เคยได้ดีจักเทื่อ
โอ้ 10 อันนะนะ 200 บ่นะ
280
โอ้ย บ่ห้าวเอ็ดเอาซ้ำ นี่ เอาใส่ตัวนั้นมานี่ดิ โอ้ พวกบะซี มาแล้วมันแห่มันก็เป็นไอ้ทรง ตัวนี้ใหญ่ ตัวนี้บ่ กระถางใหญ่ บัดนี้สิให้เบิ่งอันที่มันเป็นกระถางแล้วบัดนี้ นี่คือแห้งแล้ว ตากจักมื้อแล้วตัวนี้ ตากจักมื้อแล้ว
เมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้ มันแห้งแล้วเราก็เอาออกแม่นบ่ มันสิได้กระถางใหญ่บ่นะเจ้าฮะ
เออ กระถางใหญ่
ได้กระถางใหญ่ด้วยอันนี้ โอ้ เป็นแบบนี้ติ โอ้
ข้อยต้องเอาไป ข้อยต้องเอา เพราะว่ามัน
ย้ายบ่อนบ่ ย้ายบ่อนบ่
ต้องเอาไปใส่ตัวนั้น
อันนี้แข็งแล้วค่ะนี่
อันนั้นน้อยนะ
อันนี้ก็แข็งละ อันนี้ก็แข็งแล้วนี่ โอ้ เสื่อเป็นกระถางต้นไม้ เอ้า รู้ทรงแปลกๆ เด้ งาม
เป็นถุงพลาสติกน้อยๆ นะ
แข็งแล้วอันนี้ค่ะเด้ อันนี้แข็งแล้ว
อันนี้ก็ต้องไปชุบใหม่
โอ้ คักแล้ว อันนี้มันแข็งแล้ว มันติดกัน บ่ดี มันเคาะกันแข็งแล้วมันเลย นี่ ได้ประโยชน์ได้นะ เสื่อก็ดี ผู้ใดออกแบบที่แรกนะ ผู้พาเอ็ดว่า ยูทูบประชันพาเอ็ด อยู่ในคลิป เบิ่งในคลิปคือกัน ส่วนกระถางนี้เสื่อตัวใหญ่ อันนี้ก็เสื่อตัวใหญ่ อันนี้ก็นี่ เสื่อตัวใหญ่ โอ้ย เสื่อตัวใหญ่ค่อยๆ เราตัด เป็นชิ้นเป็นอันแล้ว วันนี้เอามาเอ็ดกระถาง วันนี้กระถางดอกไม้ โอ้ย ได้การแล้วนี่ กระสอบหนึ่ง กระสอบ 100 ได้กระถางตั้งหลายอัน เวลาสั่งซื้อผัด 200 เพราะว่าได้ 10 อันหนึ่งผัดน้อยๆ หนึ่งกระถาง เอ็ดเอาดีกว่า อันนี้แห้ง เป็นกระถางแล้ว เป็นกระถางแล้ว เดี๋ยวไปคลุมโอ่งไว้สิเลย หามันแห้งแล้วก็ จับขึ้นแล้วก็เอามาตากแดด นี่ได้ทรงนั้นก็ดี อันนี้คือ ทำจากเสื่อ เสื่อเก่า เสื่อที่บ่ได้ใช้ เอามาเฮ็ดกระถางดอกไม้เนาะค่ะ งามๆ ค่ะ เนี่ย อันนี้ แห้งแล้ว สามารถปลูกได้แล้ว อันนี้คือกระถางดอกไม้ จากเสื่อ เอาเสื่อมาจุ่มจุ่มแล้วก็เอามาตากแดดให้มันแห้ง แล้วก็ให้มันได้รูปทรง รูปทรงใดก็ตามเสื่อที่เฮาเอาลงหั่นล่ะ เพราะว่าเอาไปขยำ ขยำ ขยำปูน ปูนกับทราย ขยำใส่กันกับเสื่อล่ะ นี่ค่ะ อันนี้คืออันตากแดดแห้งแล้วนี่ มื้อนี้แดดแห้งโพด แห้งเร็วขนาดเลยพอดี และกระถางดอกไม้แปลกๆ สวยๆ ด้วยเสื้อผ้าเก่า ให้มันมีประโยชน์ เสื้อผ้าเก่าให้มีประโยชน์ นี่กระถางนะคะ นี่ ยังอ่อนอยู่ค่ะ ยังบ่แห้งปานใด ยังอ่อนอยู่ แต่อันนั้นหั่นแข็งละ กระถางน้อยๆ หั่นเอาไปซุบใส่ฮั้วพอดี ซุบใส่หลักฮั้วเลย หาถุงยางไปฮองหลักฮั้วไว้ แล้วก็เอาเสื่ออันที่ซุบน้ำอันปูนนี่เอาไปอันลง อันนี้รูปทรงสวยขนาดตัวนี้ เอาไปใส่อันหลักฮั้วมันก็เลยเป็นรูปทรงนี้ลงมา งามได้ล่ะตัวนี้ คักเลย แปลกดี แล้วก็อันทาสี อยากได้สีใดก็เอาทาสีเนาะ บ่ทาสีก็ได้ นี่รูปทรง
ถ้าบ่ทาสีมันก็สีดีนะ
บ่ทาสีมันก็เป็นสีธรรมชาติได้ล่ะ แล้วเฮาก็หาต้นไม้ที่มันงามๆ มาปลูก มันก็ได้ศิลป์คือกัน มีศิลป์คือกันนั่นแหละ เอาหน่อไม้ ลองเอาสีแดงสีขาวมาปลูก หน่อไม้แดงมาปลูก ไม้เขียวมาปลูกก็ได้มีศิลป์คือกัน แข็งแล้วนี่ค่ะ แข็งแล้ว แข็งแล้วค่ะ กระถางนี้แข็งแล้ว อันนี้คือ ผลิตเองจากเสื่อกระถางดอกไม้ มันก็เป็นรูปทรงเสื้อเนาะเสื้อยีนบ่หรือเสื้อหยังอันนี้
นี่นะ
ฮะ
เสื้อโรงงานนะ
เสื้อโรงงาน คือจะคือผ้ายีนเนาะ กระถางกันนี่ดิ โอ้ นี่ มันแห้งแล้วได้นี่
หมอตายก็ว่าสิเมื่อเฮ็ดเอาอยู่
สิเฮ็ดแบบอยู่ติ เพิ่นมาเห็นบ่
เออเรามาเมื่อวาน
มาเห็นแบบสิมาเฮ็ดเอาอยู่บ่ติ
เออคักๆเพิ่น
เออ
ก่อน
ใส่เด้อ
เออพอดีงาม
โอ้พอดีพอดีพอดี พอดีเลยค่ะ หดต้นไม้หดน้ำลงไปมันก็ซึมลงไปหั่นเลย หั่นเด้โอ้พอดีเลยหั่น ไปตั้งโซ่เลยบาดนี้หั่นเด้
สวยงาม
บ่ได้ไปเอาลิ้นมังกรที่มันเป็นสีทองมาใส่ ลิ้นมังกรทองอ่ะ หั่นเด้ เออได้การได้การ
งามบัดนี้
เออ เวลาอันนั้นบ่ มันอยู่อยู่บ่
อยู่
เอาน้ำใส่มันก็อยู่เลยติ
หาแนวหนักๆมาลอง
หาแนวหนักมาลองข้างใต้ค่ะบ่ เอามาหินมาใส่ข้างใต้ เอามาหินก้อนนั้นมาใส่ข้างใต้แล้วเราก็เอาอันนี้ลงไป อันนี้ซะ
แล้วก็หายังมาแต่งทางหน้า
เออ
ก็งาม หาดอกไม้หาหินมาโรยข้างหน้า
เอาหินมาโรยทางใต้น่ะเอามาหินก้อนใหญ่ใส่ไว้ให้มันหนักบ่ให้มันล้มนะ เนาะ นี่ดิ ออกไอเดีย ไอเดียสุดเจ๋ว สุดเจ๋งด้วยเสื้อ กระถางเสื้อ เอาปูนมาใส่ เอาย่องปูน อันนั้นจะไปปกผู้บ่ ปกอันผู้บ่
เออมันเสือมันโตใหญ่ก็ต้องไว้ ก็ต้องตัดเสือให้มันน้อย พวกนั้นมัน
พอดีซ้ำกับกระถางอันนี้เนาะ น้อย
ซ้ำกันหาแนวหาแป้ง
กระถาง อันนี้เอายางมาใส่ด้วยฮะ ตัวใหญ่นี่เอายางมาใส่ เอารวยรายวันมาใส่มาดู อันนี้รวยรายวันบ่อันนี้
อันนี้รวยรายวัน
รวยรายวันอันนี้ อันนี้รวยรายวัน เอาคือได้ใหญ่ทำไมใส่
หืม
คือได้ใหญ่ทำไมใส่
ซื้อ
รวยรายวันนี่ โอ้ เหมาะสมกับกระถางแล้ววันนี้ โอ้จะเอามังนาวมันว่าเอามังนาวใส่มันสิกัดสีให้มันเป็นสีอันลายสีค่ะบ่มันจะสีงามค่ะบ่ เอามังนาวใส่ อันนี้รวยรายวัน รวยรายวัน ตรงนั้นเดเอาตัวใหญ่เดเอาอย่างมาใส่
หกหลง
หกลง เอา โอ้ แถวนี้มีแต่ต้นสวยๆเด้อนี่ อันนั้นฮกหลง ฮกหลงอันนี้ติ
โอ้ อย่างงาม
โอ้ อย่างคักแล้วพอดี เฮ้ย คักขนาดยังเห็น มันดี ออกไอเดียเจ๋งๆ สุดแจ๋ว อันนี้คือกระถางโชว์สวยๆ นะคะ ด้วยเสื้อผ้าเก่าค่ะ นี่ค่ะ เอาไปสุบกับซีเมนต์ คักขนาดเลยกระถางพอดี อันนี้ฮกหลง ฮกหลงคือมีสองสี อันนี้ของเจ้า มีของสองสี
มันกัด มันกำลังกัดสี
เด้ ตัวนั้นบ่ อันนี้สีชมพูนี่ อันนั้นจะเป็นสีขาวปนเขียว ขาวปนชมพู ก็มันจะกัด ถ้ามันกัดแล้วมันจะสีสวยๆ นี่ติ เอ้ย สวยแล้วค่ะ ต้นไม้ประดับประดาด้วย กระถางสวยๆ ดอกไม้สวยๆ ตาดีก็เห็นตัวโชคตัวลาภได้ ตาดี ตาดี มีโชคมีลาภนะใบอันนี้ อันนี้ลิ้นมังกร ลิ้นมังกรฟ้า อันนี้ เนี่ย เริ่มสะมัดสะมัดแล้วเนี่ยฮะ เริ่มสะมัดสะมัดละ มันจะสะมัดแล้วมันก็ เฮาเอาออกจากอันก้นโอ่งได้แล้ว เฮาก็เอาไปตากแดด ก็เป็นกระถาง กระถางเสื่อได้ ในการ ไอเดียแจ๋วสุดเจ๋ง ใช้ได้ ใช้ได้ดี มีประโยชน์ ใส่ได้แล้ว โชว์ โชว์ให้มัน รูปทรงใดก็อันตามที่เฮาว่าหันเอาไปคลุมอันน้ำโอ่งนะ เอาไปคลุมอยู่เสาฮั้วก็ได้ ต้องหาผ้ายางไปคลุม ต้องหาถุงไปคลุม คลุมรั้วก่อน แล้วค่อยเอาอันเสื่อไปลงไปคลุม พอมันสะมัดมันแห้งแล้วก็เอามาตากแดด ก็ได้ประมาณนี้แหละค่ะนี่ กระถางสวยๆ ประมาณนี้แหละค่ะนี่ โอเค โอเค คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณมากนะคะท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ จะเอาลงช่องกิตติมาสาวบ้านดอน แล้วก็ช่องมารวย.com ค่ะ ฝากด้วยนะคะ กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ สำบายดี บองซู ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า